สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ที่พ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่นี่คืออิหยังฮู้บ่ครับ บางคนอาจสิบ่ฮู้เนาะครับ เดี๋ยวผมสิเฉลยให้ฟังนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือหนังวัวนะครับ หนังวัวตากแห้งแล้วก็เอามาเผาไฟแล้วมาทุบนะครับ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วผมไปจังหวัดหนองคายนะครับ พี่น้องครับ บ่น่าเชื่อว่าจังหวัดหนองคายนี่เพิ่นสิขายหนังวัวที่ทุบเรียบร้อยพร้อมรับประทานเลยนะครับ คือหมายความว่าหนังวัวของเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดมาขายนี่เพิ่นจี่ไฟให้นะครับ เผาไฟให้แล้วก็ทุบให้เรียบร้อย ใส่ถุงเอามาขายถุงละ 50 บาทนะครับ พี่น้องครับ ผมเห็นว่ามันน่าสนใจแหละ มันเป็นตาแซ่บดี เพราะว่าผมก็มักคนหนึ่งนะครับ ที่มักกินหนังวัวแห้ง จี่ไฟแล้วมาทุบๆ นะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าจังหวัดหนองคายนี่เพิ่นทุบให้เรียบร้อยเลยครับ พี่น้องครับ เผาไฟให้ทุบให้เรียบร้อยครับ ใส่ถุงไว้เรียบร้อย ขายถุงละ 50 บาท เอามารับประทานได้เลยนะครับ ผมลองซิมเบิ่งแล้วนะครับ พี่น้อง ก็อร่อยดีนะครับ มื้อนี้ผมก็เลยมาเอามาเข้าไมโครเวฟนะครับ เวฟอีกทีหนึ่ง ที่นี่มันเป็นคล้ายๆ กับแคบงัวเลยนะครับ พี่น้องครับ กรอบ กรอบมันนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับคือหนังงัวจี่แล้วทุบเรียบร้อยนะครับ พี่น้องครับ ถ้าเป็นบ้านเฮานี่สิกินนี่ เฮาต้องไปซื้อหนังงัวหนังควายนะครับ พี่น้อง แล้วก็เอามาจี่ไฟเอง แล้วก็มาทุบเองนะครับ แต่ว่าอยู่จังหวัดหนองคายนี่ มีแบบหนังงัวจี่พร้อมรับประทานนะครับ เพิ่นเฮ็ดให้แบบนี้เลย เอาละครับพี่น้องครับ ผมสิมาลองซิมให้เบิ่งนะครับ พี่น้องครับ ที่นี่ครับ ไปเบิ่งกันนะครับ ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บครับ เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิมาลองซิมให้เบิ่งนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ว่ามันแซ่บบ่นะครับ เป็นหนังงัว เพิ่นจี่มาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นคือแคบเลยครับพี่น้อง มาเนี่ย อื้อหือ กรอบครับพี่น้องครับ อื้อหือ กรอบดีเลยครับพี่น้องครับ กรอบ เอาละครับพี่น้องครับ พอแล้วครับ เดี๋ยวจะขอกินแบบอร่อยๆ ครับ